เพราะการได้พบเจอกันมีค่า ยินดีที่ได้รู้จักครับ เคยมีคำถามกันไหมครับ เรารู้จักกันตอนไหน รู้จักกันเมื่อไหร่ รู้จักกันผ่านใคร หรือจริงๆแล้ว เรายังไม่เคยรู้จักกันเลยแม่อายเป็นเมืองเล็กๆครับ เหนือสุดของจังหวัดเชียงใหม่ เรามีวัดสวยๆ เรามีธรรมชาติอยู่รอบตัว เรามีวัฒนธรรมพิเศษจากการอยู่ร่วม สิบกว่าชาติพันธุ์ เรามีแหล่งชากาแฟ ส้มและลิ้นจี่ขึ้นชื่อ เราไม่มีกระแสให้วิ่งตาม แต่เรามีคนถามหาวิวกระทิง เรามีหลายสิ่งที่หลายคนขาด แต่กลับพลาดสิ่งที่ตามหาไป เพราะใครๆ มักมองเราเป็นเพียงแค่เมืองผ่าน การพบเจอกันนั้น อาจมีค่าที่สุด แต่การได้หยุดแวะทักทายกัน อาจมีค่ายิ่งกว่า
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอแห่งใหม่ของแม่อายครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสถานที่ข้างในเราไปรับฟังที่มาที่ไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ ก็แชมป์จากโรงเรียนดนตรีฮาร์โมนีนะครับ ก็สำหรับชื่อสถานที่ของเราที่สตูที่มาเปิดที่แม่อายครั้งนี้นะครับ ก็คือชื่อว่า The Exhibition ครับ ซึ่ง The Exhibition เนี้ยเราจะมี plus ข้างล่างว่า Music and Art Studio ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดนตรีกับศิลปะนั้นจะอยู่รวมกันนะครับในสตูดิโอของเราที่ชื่อว่า The Exhibition ครับ แนวความคิดที่นำศิลปะสองแขนงมารวมกันใช่ไหมฮะก็อย่างแรกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้วครับระหว่างศิลปะกับดนตรีเพราะว่าศิลปะกับดนตรีนั้นเรา มันเป็นศาสตร์มันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเป็นศาสตร์แล้วก็เป็นศิลป์ที่เราใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกใช้ความรู้ใช้การฝึกฝนตัวเองที่เรียกว่า skill เนี่ยอย่างหนักมากๆนะครับผมเลยมองว่าเอเมื่อเรานำทั้งสองอย่างเนี่ยมารวมกันทั้งดนตรีแล้วก็ศิลปะเนี่ยน่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับสำหรับ The Exhibition ที่จะมอบให้สู่ชาวฝางแม่อายไชยปราการนะครับทุกๆคนครับโอ้ทำไมถึงเลือกมาแม่อายล่ะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครๆที่อยากจะรู้เหตุผลจริงๆมันวันนี้พูดทั้งคลิปก็คงไม่หมดนะครับก็อยากให้พวกเราแวะเวียนกันมาที่ The Exhibition มาพูดคุยกันมาชมงานศิลปะจะได้รู้ว่าแบบเอ๊ะทำไมเราถึงมาอยู่เลือกที่แม่อายนี่นะครับก็เจอกันที่ The Exhibition ครับ ความคาดหวังของการเปิดสตูดิโอเหรอครับ มันโควิดแล้วทุกอย่างก็หายไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะทำ The Exhibition ซึ่งเป็นสตูที่นำเสนอผลงานศิลปะแล้วก็ ผลงานของศิลปินหลายๆท่านนะครับผลงานดนตรีด้วยนะครับความคาดหวังของผมไม่ได้มีอะไรมากมายนอกเสียจากมันเป็นพื้นที่ให้กับพวกพวกเราชาวศิลปะและชาวดนตรีครับ ครับก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับ พี่น้องนะครับนักดนตรีหรือว่า ศิลปินพี่น้องศิลปินชาวศิลปะที่วาดรูปนะครับถ้าสนใจก็อยากจะให้ติดต่อเข้ามานะครับใครอยากเอางานมาแสดงหรือว่าใครอยากจะเอาดนตรีมาแสดงในแนวแนวไหนก็ลองติดต่อเราเข้ามาแล้วเผื่อเราจะได้จัดการทำ นะครับจัดการทำโปรเจกต์นั้นให้เกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ฝากเชิญชวนนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับก็ฝากสตูดิโอ The Exhibition นี้ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับที่จะติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะครับที่อยู่ที่จะติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับก็อยากจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอาละครับหลังจากที่เรา ได้โหที่มาที่ไปของสตูดิโอแห่งใหม่แล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในว่ามีอย่างห้องนะครับ พร้อมหรือยังครับ ปากันไปเลยไป
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนแม่อายฝางแล้วก็หลาย ๆ คนที่ชอบดนตรีแจ๊สบลูเนาะซึ่งโอกาสที่จะหาฟังเพลงแนวอย่างเงี้ยมันหาฟังยากนะหนึ่งนะครับ และแถมอย่างหนึ่งมันก็เป็นการที่ทำให้ทุกคนมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆที่ทำให้ดนตรีการดนตรีหรือว่าการแสดงมันมีบทบาทของชีวิตของสังคมมามากขึ้นทำให้ทุกคนเวลาเครียดหรือว่ามีปัญหาต่างๆ เสียงเพลงก็ทำให้ enjoy กับชีวิตมีความสุขได้ครับ
อ่าโอ้ขอบคุณนักนะครับผมยินดีครับผม
ครับ ครับผม
แม้คุณจะเคยผ่านแม่อายไปกี่ครั้ง แม้จะเคยพบเจอกันแค่เพียงผ่าน หรือแม้มีโอกาสแค่เพียงครั้งหยุดพัก ก็ล้วน ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ หากวันนี้ศิลปะ และดนตรี กำลังจะทำให้เราพบกัน ในอีกไม่ช้า ยิ่งไม่น่าใช่ความบังเอิญที่น่ายินดี The Exhibition Music and Art Studio เพราะการพบเจอกันมีค่า และอาจมีค่ายิ่งกว่า หากได้หยุดแวะทักทายกัน ที่นี่แม่อาย ยินดีที่ได้รู้จักครับ
พวกเราชาวดนตรีและศิลปะว่าอยู่ในลายพื้นที่ของเราโอเคแน่นอนมันไม่เคยทำลาย
In other words, please be true. Is like on Jupiter and Mars. In
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ผ่อนคลายค่ะ
อยากให้มีอีกฮะเป็นกันเองด้วยแล้วก็สนุกครับ
คิดว่าจะมาอีกใช่ไหมครับ
มาอีกครับมาอีก
แน่นอน
แน่นอน
โอ้นี่บรรยากาศ
โอเคหมดค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณมากครับผม
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือที่เราอยู่อ่ะมันเป็นชนบท แล้วการที่ศิลปะและก็ดนตรีของเราอ่ะมันได้โชว์ได้ทำให้คนอื่นได้หันนะคะ มันทำให้รู้สึกว่าศิลปะกับเสียงดนตรีอ่ะมันเข้ากันได้แล้วก็ไปด้วยดี แล้วหลายคนอ่ะควรที่จะแบบเข้ามาชมเป็นอย่างที่บอกควรพลาดเลยค่ะ
นะครับอยากให้มีแบบนี้ครับหลาย ๆ ครั้งครับเนาะแล้วก็วันนี้ครูเก่งโอ้โหโชว์ศิลปะได้สวยงามมาก แล้วก็เสียงดนตรีก็ไพเราะครับอ่าสำหรับปรับปรุงนะครับ ผมขอแค่อย่างเดียวครับ
ครับ
ขอแบบ ที่นั่งขอเยอะขึ้นนะเพราะว่าคนคนวันนี้มาเยอะมาก
คนเยอะมาก
ครับ
ครับรู้สึกดีครับเพราะว่าผมชอบทางระหว่างผมมันเป็นคนเชียงใหม่เนาะทางเส้นทางระหว่างเชียงใหม่มาเนี่ยสวยมาก ชอบมากชอบมากแล้วก็งานนี้เป็นงานของแชมป์กับพลอยที่เป็นเพื่อนผมอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ แล้วก็มาเจอบรรยากาศที่มันอบอุ่นเกินคาดสนุกมากขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยินดีครับ
อืมบ้านเมืองสวยงามดีน่ารักดี
อันนี้ถือว่ามาครั้งแรกเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดตรงเนี้ยครับมาครั้งแรกครับถ้ามาถึงเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยมาขนาดนี้
อันนี้มา
จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่ามันถ้าเกิดเล็กๆน้อยๆก็คือเพิ่มเรื่องแบบ การปรับอากาศร้อนอากาศความร้อนอะไรแค่นั้นเองที่เหลือดีหมดแล้วมันน่ารักดีเป็นธรรมชาติดี เออแค่นั้นแหละครับ
ขอบคุณมากครับผมยินดีครับ
รู้สึก โคตรเจ๋งรู้สึก รู้สึกแบบ ปกติจะฟังอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นในเมือง มันเป็นมิติใหม่ของเราบางทีเราอยากเสพอะไรพวกเนี้ยเราเราเราต้องเดินทางไกล
บรรยากาศบ้านเราได้เนาะ
มันมีส่วนผสมอย่างนอกจากดนตรีมันก็จะมีบรรยากาศเหมือนที่แฟนผมบอก บ้านเรามีธรรมชาติมีอะไรยิ่งหน้าหนาวหน้าอะไรโหมันประกอบกับ ถ้าเกิดเป็นงานอย่างเงี้ยใน outdoor หรือว่าใต้ต้นไม้ได้บรรยากาศด้วยผมว่ามันจะเสริมเติมแต่งกันกับงานอาร์ตงานดนตรีมันไปด้วยกัน
มันคุมธีมมาก
ดีไปหมด
ใช่ใช่
ชื่นชมนะครับชื่นชม ผู้ที่คิดโครงการผู้ที่จะทำอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการขับเคลื่อนวงการศิลปะวงการดนตรีมีอะไรที่ แปลกๆใหม่ๆมีอะไรที่สร้างสรรค์ให้กับชุมชนเล็กๆแล้วก็ให้กับ ตำบลข้างเคียงมาได้มาพบมาเห็นนะครับก็อยากให้ดำเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับชื่นชมครับ